สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ ผ่านแอป k plus ของธนาคารกสิกรไทย เพื่อเอาไว้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท จากมาตรา 3940 ของประกันสังคม จากรัฐบาล ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในการเปิดบัญชีนะครับ เมื่อท่านสมัครมาตรา 3940 ของประกันสังคมแล้ว ต่อมาท่านต้องมีบัญชีธนาคาร แล้วลงทะเบียนพร้อมเพย์ท่านถึงจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทจากรัฐบาลนะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมในการเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ ผ่านแอป k plus ของธนาคารกสิกรไทย 1. บัตรประจำตัวประชาชนของท่าน 2. โทรศัพท์สมาร์ทโฟน และเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ได้ด้วยนะครับ เมื่อท่านมีครบแล้ว เรามาเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ผ่านแอป k plus ของธนาคารกสิกรไทยกันได้เลยนะครับ 1. ดาวน์โหลดแอป k plus ของธนาคารกสิกรไทยขึ้นมา แล้วเลือกเปิดบัญชีเงินฝาก KE Saving 2. อ่านทำความเข้าใจเงื่อนไขการเปิดบัญชี และกดเลือกเปิดบัญชี 3. หากท่านต้องการสมัครบัตรเดบิต เลือกสมัครบัตรเดบิต หากท่านไม่ต้องการสมัครบัตรเดบิต ให้เลือกข้ามนะครับ ในที่นี้ผมกดเลือกข้าม 4. เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อกรอกข้อมูลและกดต่อไป 5. กรอกข้อมูลส่วนตัว แล้วกดต่อไป 6. เลือกวิธีการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน 7. กรอกข้อมูลส่วนตัวพร้อมตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วน แล้วกดยืนยัน 8. ให้ท่านนำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ 1. ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา 2. ตู้ ATM ที่มีสัญลักษณ์ว่า K-Check ID 3. ร้านค้าพันธมิตร เช่น Big C Mini Big C Kerry Express หรือที่ 7-Eleven ก็ได้นะครับ ให้ท่านถือโทรศัพท์เครื่องนี้ไปด้วย บอกกับพนักงานว่ามายืนยันตัวตนเพื่อเปิดบัญชีบน K Plus กดดำเนินการต่อ 9. ให้ท่านสอดบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อยืนยันตัวตนที่จุด K-Check ID หรือที่ร้าน 7-Eleven 10. ทำความเข้าใจเงื่อนไขและวิธีการสแกนใบหน้าเพื่อเปิดบัญชี แล้วกดยินยอมและดำเนินการต่อ 11. ให้ท่านสแกนใบหน้าอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันว่าท่านเป็นเจ้าของบัญชี 12. เมื่อระบบสแกนใบหน้าสำเร็จเลือกดำเนินการต่อ 13. กำหนดรหัสผ่านและยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆ 14. ระบบดำเนินการเปิดบัญชีของท่านรอรับการยืนยันจากการแจ้งเตือนฟิตและ SMS และกดดำเนินการต่อ 15. ท่านสามารถเรียกดูสมุดบัญชีได้จากเมนูตั้งค่าและเลือกสมุดบัญชี เสร็จสิ้นในการเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ผ่านแอป k plus ของธนาคารกสิกรไทย เพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทจากรัฐบาล ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในการเปิดบัญชีนะครับ หลังจากที่ท่านเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ผ่านแอป k plus ของธนาคารกสิกรไทยแล้ว ให้ท่านลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชน เพื่อเอาไว้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทจากมาตรา 3940 จากรัฐบาลนะครับ เพราะว่าทางรัฐบาลจะอ้างอิงหมายเลขประจำตัวประชาชนเป็นหลักนะครับ โดยให้ท่านเปิดดูคลิปวิธีการลงทะเบียนพร้อมเพย์ผ่านแอป k plus ของธนาคารกสิกรไทยได้เลยนะครับ ผมได้ลงคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เน้นย้ำนะครับ ท่านต้องลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทจากรัฐบาลนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ ผ่านแอป k plus และลงทะเบียนพร้อมเพย์ของธนาคารกสิกรไทย ก็ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามผมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ